เอาล่ะฮะทุกคน คือจริงๆนะคือกูต้องมาทำใหม่นะเพราะเนื่องจาก อันเก่านะแม่งกูอธิบายไปตั้งหลายอย่างนะสัตว์แม่งแม่งไฟล์พังแต่ช่างแม่งมันนะเรามา อธิบายต่อดีกว่าคืออธิบายใหม่ดีกว่านะก็คือ หลังจากนั้นนะฮะ กูยังคอมเมนต์ช่องไหนไม่ได้เลยนะฮะ ตอนนี้นะฮะตอนแรกนะมันยังพิมพ์เมนต์ช่องตัวเองได้อยู่นะแต่ว่า แต่ว่าคราวนี้มันพิมพ์ไม่ได้แล้ว และสิ่งที่กูและสิ่งที่ทำให้กูประหลาดใจที่สุด เอา กูมาทางนี้ก็ได้นี่หว่า เออนี่ คืออันนี้ผม อันนี้ผมไม่ได้อะไรนะอันเนี้ย เออเนี่ย ให้มันได้อย่างงี้ใช่นะ แต่ว่าอันเนี้ยมันมีอะไรแปลกประหลาดไปนะ ทุกคนเห็นอะไรไหม ใช่มันเรียกกูเจ๊ เออผมเป็นผู้ชายครับ ใช่ฮะ คืออันนี้ไม่เรียกกูเจ๊ และแน่นอนครับ คือ เพื่อนผมก็อธิบายมานะฮะว่า มันอาจจะแบบไปออกช่องคนอื่นหรือเปล่าหรือว่า หรือว่าหรือว่าทางช่องคนนั้นก็แบบลบลบคอมเมนต์ไปอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าที่ผมสังเกตนะ คือคนอะไรมันลบคอมเมนต์ไวขนาดนั้น ใช่ คนอะไรมันจะลบคอมเมนต์ไวขนาดนั้น คือเอาจริงๆนะตอนแรกน่ะ ตอนแรกนะคือมันก็มันก็ปกติใช่ไหมแล้วหลังจากที่ผมกดออกได้ไม่นานน่ะ คือคนส่วนใหญ่เขาจะยังไม่สังเกตเว้ยในเวลานั้นน่ะ คือถ้าแบบว่าปล่อยไม่นานกว่านี้แล้วเขาก็เริ่มแล้วแล้วเม้นต์มันก็หายไปนั่นคือผมไม่ได้แปลกใจนะแต่ว่า อันเนี้ยเม้นต์ปุ๊บกดออกมันหายเลย ใช่ฮะมันประมาณนี้แหละ และโบร และโบรนะฮะ อันนี้ defend yourself และแม่งมันมาบุกช่องกูแล้ว ไม่มีอะไร ส่วนใน
เอาล่ะก็สำหรับ
ส่วนในทางนี้นะฮะ
ช่อง
นี่ก็เป็น
นายแมว
สิ่งที่เพื่อนพิมพ์มานะฮะ นายพิมพ์แล้วมันหายไป มันหายแสดงว่าเขาอาจจะลบคอมเมนต์หรือ หาย หรือหายไม่ก็ไป ไปอยู่ในช่องอื่นช่องอื่นเพราะเราก็เคยเป็น แต่ที่เราแต่ที่เราเป็นเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะคนละแบบกันเลยนะบรู ที่เราเป็นน่ะมันคนละแบบนะคนละแบบเป๊ะๆเลยคนละแบบเป๊ะเลยนะฮะ และและขอบคุณนะฮะ มันมีโอกาสสูงมากที่เพื่อนกูจะกลายเป็นอยู่กลายเป็นหนึ่งในกำมือนะฮะ คือแน่นอนฮะ คือหลังจาก คือหลังจากที่แบบว่าผมฟังฟังอ่านคอมเมนต์อะนั่นแหละนะ ผมก็ลองมาเม้นดูนะฮะ ที่ห้องบอลนะ คือผมคิดว่าอย่างหนึ่งว่า กูลองดูดีกว่า คือแบบหลังจากที่แบบผมตอบเพื่อนนะ มันก็หายเหมือนกัน มันมันปล่อยร่องรอยไว้นะฮะ แถมพอผมมาเม้นตรงด้านบนอะอย่างเช่นคำว่า งดงามมาก
เกมแล้ว
ใช่ฮะ ลองพิมพ์ไปดูนะฮะ แล้วมาตรงนี้ โอเคยังอยู่ นั่นแหละเราก็มาดูอันอื่นก่อนนะฮะ ถ้ากดมา โอเคยังอยู่นะ แต่ถ้ามากดตรงนี้ ก็ยังอยู่ อยู่ตรงนี้ อ่ะ ไม่อยู่แล้วนะฮะ ใช่ฮะ มันก็จะอย่างนี้แหละ ที่มันเกิดขึ้นนะฮะ ที่มันเกิดขึ้นมันก็จะอย่างนี้แหละฮะ คือแน่นอนว่า
แบร์เฮาส์ แบร์เฮาส์ แบร์เฮาส์
แต่ใช่ฮะ แต่ใช่ฮะ เราจะ คือ มึงระวังตัวไปนะ คือกูด่ามันจนกูไปอยู่ในกำมือพวกมันแล้วอะ คือที่กูด่าไป มันก็ มันก็ไปเป็นเพียงแค่ หนึ่งในสามหรือในสี่นะฮะ หนึ่งในสองในสามหรือในสี่ประมาณนี้แหละนะฮะ แต่พอเรามาดูตรง ตรงนี้นะฮะ เราก็จะเจออีกลายหนึ่ง
จะไปไหน จะไปไหน
อืมนะฮะ กูไปกดใจให้ กูเกือบกดใจมันแล้ว แล้วเราก็เจอ สองสามไอสองนะฮะ two in three นะฮะ นะฮะ โอเค แล้ว แล้วเราก็กดเข้าไปดูนะ เดี๋ยวให้ไปดูช่องนู้นนะ ไอช่องเนี้ย รังแกกูมากที่สุดแล้ว หรือเปล่าวะ คือไอช่องเนี้ย รังแกกูน้อยน้อยมากก็จริงฮะ แต่ว่ามันแรงกูหาไง อย่างเช่น ปกติ ปกติ ที่คนอื่นโดนอ่ะ มันจะ แบบนี้นะฮะ แล้วในภาพเนี้ย เหมือนเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าของผมนะฮะ มาดูที่มัน แล้วแล้วดูแคปชั่นมัน เต็มเต็มหัวมึงเลย มึงอยากโดนเดี๋ยว เดี๋ยวจัดให้แรงกว่าคนที่แล้ว มึงดูแคปชั่นมัน คือกูบอกเลยนะ ก็มาดิฮะ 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 กูเอา กูเบิร์ดกระโหลกมึงเนี่ยวันนี้ ถ้ามึงมา คือจัดแรงกว่าคนที่แล้ว กูจัดให้ แต่มึงโดนเบิร์ดกระโหลกไปโดนกระจก กระจกแตกใส่หน้า กระจก กระจกเข้าตา ตาบอด ตาบอดถาวรแน่มึงอ่ะไอ้สัส บอกอะไรให้ กระจกบ้านกูเยอะด้วยไอ้สัส และแน่นอนฮะสิ่งที่ผมตอบไป ก็คืออย่างนี้ฮะ มาดูฮะ ดูดูดู ของผมอันที่หนึ่งอันที่สอง อันนี้นะฮะ เป็นพวกเดียวกันกับพวกมันนะฮะ ดูนะ อ๋อเขาเป็นออทิสติกมั้ง ใช่แล้วกูก็ตอบว่ามึงเราออทิสติกไอ้สัตว์ <laughs> ประมาณนี้แหละ แล้วหลังจากนั้นนะ จะด่ากูต่อไหมใช่ฮะอันนี้กูท้านะสิบสามชั่วโมงที่แล้ว อืม สามชั่วโมงที่แล้ว แล้วเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นผู้หญิงนะแต่มันบอกว่าเอาเลยค่ะแล้วบอกแล้วกูก็ตอบไปว่า ตบแม่งไอ้สัส กูตบเพี้ยเลยนะตบกูตบกูบอกเลยนะกูตบเพี้ยเดียวนะฮะ ตบเพี้ยเดียว และหลังจากนั้นนะกูก็ เริ่มนะฮะ เริ่มแต่หลังจากนี้นะเราก็จะเริ่ม
Show me ได้ไหม Nobody till out nobody till you know
และสิ่งที่ผมเพิ่งรู้ก็คือไอ้พวกเนี้ยมันตื่นตีหกนะฮะใช่ว่าตื่นตีหก และแน่นอนฮะหลังจากที่ผมด่ามันนะแล้วจะหลังจากที่ผมด่ามันหรือหรือว่าเอามันไปล้อเลียนหรือว่ามันมาเป็นด่ากู เสือก คือแน่นอนว่าหลังจากนั้นน่ะ มันก็เอาโพสต์นี้ มาเลยฮะ ใช่ฮะแน่นอนว่าผมก็จะไปยอมแน่ดู
ใครทำอะไร
อย่าเสือก ผมก็
ไม่มีไหม
พิมพ์ว่ากด report กด report ดีกว่าแม่งกูต้องกำจัดพวกนี้ แล้วก็ แป๊บ มันแรกจริงๆอยู่ไหน อ่านี่ไง มันแรกของกูนะ มาหนึ่งหนึ่งกับกูในเราบอกไหมถ้ามึงแน่จริงมึงก็เข้ามากูลั่นปืนทุกกระบอกที่กูมี กูมี กูมีมึง กู เออที่ที่กูมีมึงร้องแน่อีอีอีแน่นอนว่าเกมกากไม่เล่นใช่มึงตอบประมาณนี้แหละ คือเกมกากมึงก็ต้องเล่นอีอีโง่ ไม่กล้าตอบอดีต ว่าสู้กูไม่ได้ไว้ไว้สู้กูไม่ได้ อ่า อันนี้ก็มาเสริมช่วยนะ ลองเปิดใจ ลองเปิดใจเล่นกูก็ได้โอเค ห้าสิบเจ็ดนาทีนี่แล้วนะฮะ เม้นที่สอง อันจริงๆนะ มันเป็นสงครามระหว่างผมกับพวกมันเลยแหละนะ ตอนนั้น ตอนเนี้ย เหตุการณ์ตอนเนี้ย มันคือสงครามระหว่างผมกับพวกมันจริงๆเลย นี่ กู กูจะจำมึงไว้ กูรู้ว่าบ้านมึง เละ กูรู้บ้านมึงแล้ว ว่ามาดูอยู่ตรงไหน แต่กูไม่บอกมึง กู กู แต่กูไม่บอกมึงแน่นอน กูรู้ คือแบบ แล้วมันก็พิมพ์ว่า กูก็รู้บ้าน กูก็รู้ของมึงเหมือนกันนะ แล้วกูพิมพ์สวนกลับเลยว่า กูรู้ว่ามึงไม่รู้ไอ้ควาย ใช่ประมาณนี้ โอ้โห แล้วกูออกมาทำไมเนี่ย และแน่นอนครับ อีกช่องเนี้ย แสบมาก ลงคลิปแค่คลิปเดียว แต่ว่าเม้นเป็นล้าน โอ้ย และแน่นอนฮะ
มาแรงไม่อย่ามันมาเอานักหน้า รู้ไอ้ไปลูก
ไม่ใช่นะฮะ หลังจากนั้น แล้ว และหลังจากนั้นว่า กูก็พิมพ์ว่า กูรู้จ้า แล้วหลังจากนั้นกูก็เริ่มก๊อปคอมเมนต์เลยนะ ใช้อีโมจิตามพวกมัน แต่ว่าจะเป็นอีโมจิแลบลิ้นตรงนี้นะ แล้วแบบว่า มึงอยู่ในกำมือกู คน คนงี่เง่าที่ อ๋อ เนี่ย เนี่ยมาตอบโต้ผมนะ มาตอบโต้พวกมันด้วยนะฮะ คนงี่เง่าที่ดี ใช่ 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 ใช่ฮะ ใช่เขาความคิดเดียวกันเลย และหลังจากนั้นฮะ มันก็เงียบไปเลยครับ เงียบสนิทเลย เงียบสนิทเลย เหมือนมันสู้ไม่ได้แล้วอะ คือแล้วหลังจากเนี้ย ผมจะแบบว่ามา มาเม้น มาเม้นโพสต์อันนี้นะ แต่ว่ามันเม้นไม่ได้ เพราะหลังจากนั้นเหตุการณ์มันเริ่มเกิดขึ้นแล้ว กูเม้นไม่ได้ โอ้โห แม่งกูอธิบายไปสิบนาที ไอ้สัส เออเออเออ อีกช่องหนึ่ง ไอ้ช่องนี้ไม่ต่างกัน โอ้โห อธิบายยาวๆเลยกู สิบนาทีแล้ว โอ้ย ลำบาก ไม่มีอะไร ถ้าเรามาที่ตรงนี้นะฮะ มันก็จะปรากฏ อันนี้ อันนี้ปล่อยไป อันนี้ปล่อยไป เราก็รู้แล้วว่า เราว่า แต่ไอ้ตรงเนี้ย ไป ไปดูช่องมัน นี่ มันลงแค่คลิปเดียว แต่ว่ามันด่ายาวๆ แถมผู้ติดตามมากกว่ากูด้วย แต่จะให้ทำไงได้ เพื่อนกู เพื่อนกูช่องเก่ามันมีผู้ติดตามเยอะกว่ามึง นะ จำเอาไว้นะ ขอจบไว้ก่อน แค่นี้